สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบช่อง Nonny dot com กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาประกาศผลนะคะ กิจกรรม หนึ่งแสนห้าหมื่น Subscribe นะคะ ที่มีสปอนเซอร์นะคะ โดยพี่กิฟร้านชวาค่ะนี่เลยนะคะ ก็ที่เราได้ลงคลิปไปนะคะ เป็นคลิปแจกสกุชชี่ครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น sub นะคะ แล้วก็กิจกรรมจากร้านชวาค่ะ นี่นะคะจะเป็นคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ภาพปกคลิปก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะมีคอมเมนต์ทั้งหมด สี่พันแปดร้อยห้าสิบสี่ คอมเมนต์นะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่มาเล่นกิจกรรมกันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มคอมเมนต์กันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าชิ้นแรกนะคะสำหรับการสุ่มคอมเมนต์นะคะ จะเป็นอะไรนะคะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นมาการองเฟรนชี่นะคะนี่เลย จะสุ่มทั้งหมดสี่รอบนะคะ และเดี๋ยวเราจะเลือกสีไปให้เลยเนาะ ได้ก็โชคดีอยู่แล้วนะคะ นี่เลย มีทั้งหมดสี่แบบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับทั้งหมดสี่รอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มคอมเมนต์กันเลยนะคะ คือคอมเมนต์ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะคะ เป็นฮิตคอมเมนต์เฉยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย หนึ่ง สอง สาม ทวิง นี่นะคะจาก Channel Hana Q and Toy นะคะ ก็กดติดตามแล้วกดไลค์แล้วชื่อเล่นนะคะ นาเดีย แล้วก็ชื่อจริงลินลดาสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ที่อยู่นะคะ ครบเลย แล้วก็ทำครบทุกอย่างด้วยนะคะ นี่เลยคนนี้นะคะโชคดีนะคะ ได้เป็นสกุชี่มาการองเฟรนชี่ไปหนึ่งชิ้นแล้วนะคะ นี่ยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาจับชิ้นที่สองกันดีกว่านะคะ ชวิง นี่นะคะ คนนี้เลยนะคะเลยนะคะ คุณเอ๋ยนะคะ ที่อยู่ก็ครบนะคะ ก็ได้ไปเลยคือโชคดีมากๆเลยนะคะ ได้เป็นเฟรนช์ชารองนะคะ อีกหนึ่งชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาจับคนต่อไปกัน ทวิงเป็นคนนี้เลยนะคะ ชื่อเล่นจี๊บนะคะ ชื่อจริงครบนะคะ ที่อยู่ก็ครบนะคะแฟนชี่ไปอีกหนึ่งชิ้นไปเลยนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาจับคนสุดท้ายสำหรับมาการองเฟนชี่กันเนาะทวิงเป็นคนนี้เลยนะคะ ชื่อชมพูนะคะ แล้วก็ชื่อจริงนะคะ แล้วก็มีที่อยู่ครบด้วยนะคะ ได้เป็นตัวนี้ไปเลยทวิงเดี๋ยวเราจะจัดส่งให้นะคะเป็นนี่เลย อันนี้นะคะ จะเป็นตัวแมวนะคะ เป็นของแบรนด์ Angel นะคะ ทั้งหมดสองสีนะคะ นี่นี่จะเป็นแพ็กเกจนะคะ นี่นะ มีทั้งหมดสองลายนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกไปให้เลยเนาะ นิ่มสโลว์มากๆ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่าค่ะ ชิงคนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชื่อเล่นมิงนะคะ แล้วก็ชื่อจริงครบเลย แล้วก็มีที่อยู่ด้วยนะคะ นี่นะคะ ได้เป็นสกุชี่แมวนะคะของ Angel ไปเลยหนึ่งชิ้น เดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปกันดีกว่านะคะ เป็นสกุชี่แมว Angel ชิ้นที่สองนะคะ ทวิงเป็นคนนี้นะคะ ที เอ็น ที Channel นะคะทำครบแล้วนะคะ ชื่อนาเดียนะคะ แล้วก็นามสกุลที่อยู่ก็ครบเลยแถมยังเขียนว่า เอฟ ซี น้องนนนี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ได้ไปเลยค่ะหนึ่งชิ้นนี่แอบบีบก่อน สโลว์มากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ และรางวัลสุดท้ายนะคะ ก็คือตาดาเป็นรางวัลใหญ่เลยนะคะ จะเป็น พายนะคะของชวานะคะ หรือว่าสตรอเบอรี่พายนั่นเองนะคะ เป็นของแบรนด์ชวาค่ะ ตัวนี้ก็มูลค่า ตัวนี้มูลค่า แปดร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวแพ็กเกจนะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะจะมีสองสีนะคะ จะมีเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีชมพูนะคะ เราจะเลือกไปให้เลยเหมือนเดิมนี่ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสุ่มผู้โชคดีกันนะคะ เป็นรางวัลใหญ่สองรางวัลค่ะ เลยนะคะ ชิงเป็นคนนี้นะคะทำครบแล้วค่ะ กดติดตามแล้วด้วย แล้วก็ชื่อเด็กหญิงบลาบลาบลาแล้วก็มีชื่อเล่นนะคะ แล้วก็มีที่อยู่ครบเลยนะคะ ก็ได้ไปเป็น นี่มาพายชวานะคะ คือแบบ โชคดีมากเลยอะโอ้ยเดี๋ยวเรามาดูรางวัลสุดท้ายกันแล้วนะคะ เป็นพายชวานะคะ ลุ้นกันใช่ไหม มาเริ่มกันเลย ทวิงนี้นะคะ ชื่อเล่นปูเปรี้ยวนะคะ แล้วก็มีชื่อจริงนะคะ บ้านเลขที่ครบเลยนะคะ ที่อยู่ก็ครบนะคะ แล้วก็ได้ไปเลย โอ้ my gosh สกุชี่พายชวานี้นะคะ คือคุ้มมากๆเลยนะโอ้โชคดีนะคะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมสนุกสนุกแบบนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์จากร้านชวานะคะ ถ้าใครอยากได้สกุชี่นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านชวาเลยนะคะ หรือว่า ไลน์ แอดชวาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ไหนใครได้บ้างเอ่ยคอมเมนต์กันเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน subscribe เรามีแจกอีกแน่นอนนะคะ ก็รีบๆกด subscribe กันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะ ถ้าใครได้กิจกรรมนะคะ เราจะส่งให้ภายในอาทิตย์นี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ติดตามกันไปนานๆนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย